หวยโอดโตนอยู่ตีนพุ่นเหรอ
อืม
โอ
ครับ
้
เออ
มันธรรมดาเด้ลำบาก
อืม
อืมอืม
อยู่เด้เพราะว่าแต่ว่าอดเอา
ครับผม
ครับผม
เฮาปฏิบัติธรรมเนาะ
อ
อืมครับผมื
อ่านหนังสือนั่งสมาธิบ่ได้หยุดแล
ม
อืม้
ว
ครับผมเอาคือว่าคุณแม่ไปเห็นเหล็กอยู่ไสกับคุณแม่
อัน เลขนี่มันสินิมิตตัวสิมิตเลื่อยตัว
โอ้นิมิตติดแม่
อ๋อเพราะว่าเฮานั่งสมาธิเพิ่นสิบอกเนาะ
ครับผม
โอ
อายุบาบิงก็บอกไปรางวัลที่หนึ่งได้สร้างศาลาบาบินพูนน่ะทางกัน
้
ป้
โอ
สว่างแดนดิน
าดโทษโทษโทษ
้
โอ
1 2 3 4 5 6กันละ
้
ครับ
ใจมาเบิดแล้ว
ก็สั่งศาลาแน่ไปทางไหนแน่ก็ให้เนาะ
ครับ
ไป
อื
อืม
ทางไหนก็ให้เขาเจ้าทั้งก่อ
ครับ
ม
สร้างเขาเจ้าก็
อืม
อ่า
บ่มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
โอ
เออครับผม
เจ้านายก็บ่จ่ายเงินจังซี่
้
อื
นะ
อ่าอ่า
มครับผม
แล้วก็น้อยก็ให้หวยสองโตก็ไปซื้อเอาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
อืม
ครับผม
โอ้
พากันกลับบ้านได้จังซี่นะ
โอ
ครับอื้ ม
ไปขายพวงมาลัยจังซี่ก็เว้า
อืม
ผู้ใดบ่ซื้อพวงมาลัยบ่ให้หวยเด้อเขาก็ลังมาซื้อ
อ่าเออ
เออ เออ
หาพวงมาลัยไปได้ไปยุงเทพแต่กี้
โอ
ครับผม
้
ไปเรียนหมอนวดไปขายพวง
อืม
อ
มาลัยไปดูดวงผู้ได้เพิ่นนะไปนวด
ืม
ครับครับผม
บ้านนี้ก็เลย
อ่า
เขามาป่า
ครับผม
บอกพ่อเพิ่นว่าโอ้อยากมาอยู่ป่าเด้พะนะ
ครับ
อ๋อ
ก็ล่องมาเนาะล่อง
อืม
ครับผม
ธุดงค์ล่องวิเวกน้ำครูบาอาจารย์เพิ่น
อืม ครับผม
ปู่จันลั่นแน่แม่พุทธพร
อืม
อืม
แน่ไปน้ำกัน
อ่าอ่า
ออกพรรษาแล้วไปสวดมนต์น้ำเพิ่น
อืม
สินะ
ครับ
บ้านนี้กับปู่นี่เพิ่นถ้าบวชให้ก่อนเนาะ
อ๋อ ครับผม
อืม
มันเป็นอาจารย์ก่อนผมยาวเพียที่มันก็
โอ
ตัดผมให้บวชให้ก่อ้น
อืม
ก็เลยว่าอาจารย์เก่าทิ้งเพิ่นบ่ได้
ครับผม
อ่าครับผม
แล้วก็ลจะเอา อุดหนุนจังซี่นะว่า
อืม
เออ
คันว่ามันเป็นจริงก็คือว่าคันหาเทวดาเพิ่นสวยเนาะ
อืม ครับผม
หาเทวดาเพิ่นสวยคือจังอยู่อันบาบินน่ะนะ
อืม อ่าอ่าที่ว่าได้สั่งงานทางนี้
เออ
โอ้ยสั่งศาลาใหญ่พุ่นแล้ว
โอ้ที่ว่าบอกคนว่าได้เป็นล้านนะ
อ่า
ครับผม
โอ้ยก็ได้หลายล้านอยู่แล้ววันที่หนึ่งเนาะ
โอ
ครับผมอื้มอืม
ไปปีกายนี่เพิ่นก็ได้โอ้ยเกตเก่าก็แม่นวันที่หนึ่งเนาะ
อืม โอ
อ
แล้วก็
้
ืม
4 6ก็แล้ววันที่หนึ่งเนาะก็เจ้าได้ว่าซั่น
อืม
ครับผม
ครับผม
ได้เขาเจ้าก็โทษน้ำอีกเด้
โอ้
เออครับ
อยาก
เขาเจ้าก็โทษน้ำอีกก็ให้
อยากไปอยู่อยากให้ไปอยู่ติ
อืม อืม
บาดนี้ คนกับเขาหลายเนาะมีเงินมีทองเด็กแก่นักเรียนแน่เด็กแก่ผู้เฒ่าแน่สินะ
ครับผม
อื
เออครับ
ก็เลี้ยงพระแน่เลี้ยงเทนเลี้ยงเณรแน่สินะ
ม อืม
ครับ
ไปใส่มันก็เลยเฮาก็เลยไปแบบนี้นะไปหาฟืนหาหยังให้กับเขากับปลาเลี้ยงครูบาอาจารย์ต้มยาให้ต้ม
อืม ครับ อืม
โอ
น้ำเพิ่นอาบ้ ต้มยาให้เพิ่นกิน
อืม ครับ
อ่า
สัน
อืม
ได้กาแฟได้หยังก็ปันได้หยังก็ปันข้าเจ้าญาติโยม
อืม ครับผม
ครับ
มีหยังก็ให้
อืม
เพราะว่าเฮาคนเป็นฝ่ายให้
ครับผม
อ่า
มันสบายใจ
อืม
ครับผม
อืม
ถ้าเราทำฝ่ายให้เนี่ยมันสบายใจ
อ่าอ่าอ่า
เราจะไม่มีใจคับแคบ
ครับผม
ครับ อืม
ปัญญาเราก็เลิศ
อืม
เราจะพูดอะไรมันก็ซ้อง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 ถึง้เราจะอยู่คนเดียวเนี่ยเราเรียนไปเนี่ย
โอ ครับผม
อืม
ไม่มีใครทิ้งเรานะ
อืม
อ่า
สมมุติว่าที่อยู่คนเดียวนี่นะ
ครับ
สมาธิพุทโธพุทโธพุทโธคืนหนึ่งสองสองชั่วโมงก็ยังไม่ได้พักเลยนะ
อืม
เออ
อืม
กลางวันก็ นั่งสมาธิอ่านหนังสือ
โอ
อ่า
กลาง้คืนก็นั่งสมาธิอ่านหนังสือแล้วก็
ครับ
ของนี่ก็โยมเอามาให้ก็เอา
อ่า
กับข้าวกับปลาก็ทำขึ้นไป
อ
ให้ครูบาอาจารย์บางทีไม่ได้บิณฑบาตนะ
ื มครับ ครับผมอยู่ไกล
แต่ซีจะไปบิณฑบาตทุกวัน
อ่าอ่าอ่า
แม่นางตะเคียนมาเราไทยเนาะ
ครับผมโอ้มาแล้วแม่
เอ้า เออตะเคียนบ่
นี่แหละตะเคียนอยู่นี่เนี่ย
โอ
โอ้
ค้รับผมอืม
จังหวัดสีเลี่ยงอยู่นี่ตัวเนี่ย
อืม
เอาว่าลูกศิษย์บ่หันมาจากบ้านดุงไอ้คนเฮ็ดใบสีมาเพราะว่ามื้อแลงสิพาสวดอัน
อืม
จักรพรรดิใหญ่
โอ้แม่ตะเคียนเพิ่น
จัก
มาให้โชคบ่แม่
อันแม่ตะเคียนเพิ่นให้อยู่แต่ว่า
โอ้
เพิ่นกระซิบให้เนาะ
อ่า
ครับผม
ตี 3 82พะนะเพิ่นกระซิบให้
โอ้
บาดนี่ สิไปนั่งอยู่ต้นม่วงพุ่นเนาะ ที่เอาแป้งโรยโรยสิก็ไปนั่ง
ครับ
เออ
สมาธิเสียบแบตบ่มีแบตเนาะ
อืม
ครับ
อืม
สิก็ไปนั่ง
อืม
โอ้ยมันคือมีตัวเก่า285พะนะ
โอ
อ๋อ
้
เอามันคือมีตัวเก่าคือให้ตัวเก่าพะนะ
อืม
ถามเพิ่นเด้
อืม
ครับผม
เพิ่นก็ให้พระแก้วมาองค์หนึ่ง
โอ
ก็เลยมาสว้ดมนต์ภาวนาอยู่หั่นล่ะมีข้างล่างก็เป็น285
โอ้ 285
ครับโอ้
แต่ว่าเลขหกตัวมันเสียน2 4 5 6 7 8
อืม
18
โอ้
เดี๋ยวก็จะเอาหลอกมาเบิ่งเด้อ
ครับ
อ่า
ข่อยล้วนละเนาะ
ให้รถนะครับผมมาขอ
คนกันเองเฮาเนาะ
อ๋อครับผมเอามาขอโศกขอมานำแมซี่เพิ่นได้พี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
จ้ะ
เนาะเอารอ
ไปละ
ครับเบิ้งครับ
ติดตามครับผม
เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งก่อน
อื มอ่า
เนี่ย
โอ้
เนี่ยเด่นสอง
ครับผม
นี่
มีที่ไหนเนี่ยแม่
2 4 5 6 7 8
โอ้เลขหกตัวตีแม่
จ้ะ
โอ้
บัด
245678
แล้วก็อัน28
28
28 6 7 18 29 6 7 7 5อันนี้โน้ตเมื่อวานนี่
67
อ่า
โน้ตเมื่อวานนี่
อืม
เนี่ยเบิ่งเอา
1617
แล้วแต่เบิ่งเอาเด้อ
อ่า
เพราะว่านี่มันเป็นตัวรอง
ครับแม่
เด่นรอง
ครับผม
อันนี้ตัวเด่นอันนี้ตัวรอง
อ๋อ
เนี่ยรองเด่นพวกนี้เด่นรองพวกนี้
ครับผม
ครับ
แม่ชีจำปีมณีโชค
โอ
เพิ่นให้มณีทิพย์ปละตะว่า
้
16
เฮาอาศัยว่าเฮาอาศัยเฮาเรียนไปนำปูตาทิพย์เนาะ
ครับผม
แต่กี้ซี่ก็ไปสั่งสารอยู่เพชรบุรีไปเรียนอยู่ทางหัวหิน
อืม
อืม
อาจารย์เพิ่นก็มีเวลาเสียนซีเพิ่นเฮ็ดเสียนบักง่าย
อืม
เฮาก็ไปร่วมน้ำเพิ่นเพิ่นก็สวมเสียนให้ปูแก่น่ะ
อ่าครับผม อ่า
ตะกี้บ่ทันบวชเนาะ บัดนี้เฮาบวชแล้วเฮาก็เอาเพิ่นมาใส่ในจักหน่อย
อืม อ่า
คันว่าเพิ่นมาใส่นี่เฮาก็ นี่เด้อเอาเพิ่นมาใส่ นี่ก็นี่เอาเพิ่นมาใส่เนี่ยเอาเพิ่นมาใส่
อ่า อ่า
เอาเพิ่นมาใส่จักหน่อยคือหยังว่าติเพิ่นใส่งานนำแน่
อ๋อครับผม
อืม
เพราะว่าปู่ตาทิพย์เพิ่นก็ใส่งานแม่นอยู่เด้
อืม ครับ
อืม
ตั้งแต่ อายุประมาณ40เนี่ยเอาเราไปใส่งาน
อืม
โอ้
กินหมากสูบยางสิแล้ว
ครับ
อ่า
โอ้ยก็เจ้าขายทีขายทางได้ว่าสันที่หน่อยก็ได้
อืม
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 ซื้องัวมาเลี้ยงว่าสันบัดนี้เขาเจ้าบัด ลบหลู่เนาะ
ครับ
งัว
อืม
ผม
ก็ตายเดือนละตัวซะแล้ว
อืม
มาเบาอีกว่าช่วยอีกแน่ว่าสันปูสันช่วยบ่ได้แล้วครั้งเดียวซั่นน่ะ
อืม
ก็ซื่อสัตย์ก็คือซื่อสัตย์
ครับผม
อื
คนเฮาซื่อสัตย์ตัวเว้าคำจริง
ม อ่า
เขาลบเดียวบ่ได้ของงูนี่คือจังเอาให้หวยก็เนี่ย
อืม ครับ
มาแก้บนเนี่ย บ่ถือจัก
อ๋อ
อ่า
คนงวดที่สอง
อ๋อ
อ่า
เอางวดที่หนึ่งถูกเอาปัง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 เอาได้กิน
ครับ
อ่า
มีกินมีใส่เนาะ
อืม
โอ้ยถูกก็ใส่ไปใส่ก็ได้
อ่า อ่า
บัดเขาเจ้าบ่แก้บนบ่ถือจักคน
อื
อืม
งวดก่อนก็เอา26บาทเนี่ย
ม
อันพวกเจ้าเอาไข่มานั่นบูชาเพิ่นในเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่
อืม
อ่ะ
า
บ่เห็นจักหน่วยบัดเดียวให้บ่ถูกซอย
ครับ
โอ้
อ่า
ผม
ยเราซี่ก็เลยว่า
อ่า
มันก็บ่แก้บนกันเนาะ
อื
ครับ
เฮาต้องแก้บนกันเด้อเด้อ
ม
เออ
อ่า
สงสารนำเพิ่นมองบ่เห็นแน่เนาะ
ครับผม
เฮามีร่างจังซี่เพิ่นก็อาศัยร่างเฮาแม่นบ่ล่ะ
อืม
อาศัยกินอาศัยสันอาศัย เฮาไปเฮามาดูแลเฮาครูบาอาจารย์แล้วก็
อืม อืม
อืมครับผม
เทวดาอารักษ์
อืม
นั่นล่ะเบิ่งเอาอันนี้อันนี้ของอัน
อืม
แต่มือพุ่น
อืม
เนี่ยแต่มือพุ่นละแต่ว่าวันที่เดียวกัน
ครับผมอืม
อ่า
ซี่สีโนดให้วันที่เดียวกันนี่มันเป็นวันเสาร์เนาะ
อืม ครับผม
26565 หวย6ตัวนี่มั้ยเนี่ย
อ่า
อืม
2 4 5 6 7 8นะ
อืม
อ่าเอาให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อ่า
ก็รางวัลหยังก็ขอให้ได้กันมีกินมีใส่
ครับผม
อื
กัน
อืม
ม
ให้มีกินมีใส่ให้มีกินมีอยากให้ยุคนี้มันดีขึ้นนะ
ครับผม
อันเนี้ยเนี่ยหวยร่องเนี่ย
อืม อ่
อืม
หวยตัวรองเพิ่นว่า
า
ครับผม
อ่า1617
นั่นล่ะ
อืม
แล้วก็เก็ตก็มีหวยตัวรองมันออกวันเสาร์
อ่า
ครับ
วันจันทร์ยังมาดูใหม่อีกเพราะว่าเป็นหยังวะติ
อืม
เฮาเคยได้นำกันเฮาก็ช่วยเหลือกันเนาะ
ครับผมอืม
ช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือศาสนาสิละสิก็ได้ไปอยู่ในป่าได้สิก็ไป
อืมครับผม
ไปนำครูบาอาจารย์นั่นสิล่ะ
อืม
แม่ตะเคียนมาให้บ่แม่ครับ
ข้างนอก ฮะ
แม่ตะเคียนเพิ่นมาให้บ่
เพิ่นก็ให้82
โอ้แม่ตะเคียนให้82
ครับ
แต่ว่าหวยก็10 82แต่หวยล่องลอยนี่มันตัวนี้
อ่าก็
โอ
85
้
285
โอ้285
อืมครับผม
ล่องลอยเด้
อืม
ล่อง
อ่า
ลองร้อย
ลอยยังว่าติล่องหนนะ
โอ
โอ้
ร้อยมาก้บ่แม่
บ่มันเฮาล่องหนไปนะ
โอ
โอ้ค้รับผม
คล้ายๆว่าเฮานั่งสมาธิเพลินเนาะ
อ
ครับผม
เฮาก็ล่องหนไปเบิ่งอ่ะ
ืม
อื
มันก็ประทบอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาเก่งเด้
ม
อ
ครับผม
เฮาก็ว่าเฮาเฮ็ดได้ให้ครูบาอาจารย์ได้
ืม
ครับ
เฮาเรียนมาคือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นหัดให้เฮาก็จำเอาเนาะ
อืม ครับผม
เพราะว่าเฮาบ่แม่นนั่นสิไปหวยให้เพราะว่าเฮาช่วย
อืม
เฮาช่วยให้ได้มีอยู่มีกิน
ครับผม
สองแปด
อืม
ถูกหน่อยถูกหลายโอ้ยเพิ่นอยากกัน
ห้า
อืม
แม่ซี่เพิ่นอยาก สร้างอยากแปลงแม่ซี่เพิ่นอยากได้อันที่ว่า
สอง
ครับ
มันของมันขาดเขินแม่นบ่
ครับผม
อ่า
แม่ซี่เพิ่นก็สิช่วยตัวเนาะ
อืม ครับ
เอาว่าซี่ว่าโอ้ย อันซี่ก็บ่ทันได้มีที่อยู่เนาะ
ครับผม
ซี่ก็อยากได้ที่จักหาไร่จังซี่นะ
โอ้
บัดนี้กันถูกแล้วก็จัดให้ซี่แนวซี่สิ สร้างแม่จามมานี่
โอ
โอ้
ครับผม
ซี่อยากได้
โอ
อันนี้ซี่มาอยู่ของมัน
้ อืม
เนี่ยซี่มาอยู่นำเพิ่น
ครับ
อืม
อันนี้เป็นจักรพรรดิองค์ใหญ่อยู่นี่
ครับผมอืม
ที่ของปู่เพิ่นก็สิช่วยเพิ่นอยู่ล่ะแต่ว่าซี่ว่าโอ๊ยกันได้ก็
อืม
หาที่ซี่จักหาไรในเด้อซี่อยากสร้างจามมานี่ซี่อยากเฮ็ดตำหนักซี่
โอ
สอง้สี่
ครับผม
อยู่ล่องลอยหลายแล้ว
ห้า
ครับผม
ที่บ่วิธีไม่วนอยู่
อืม อืม
อยู่นี่ซี่ก็หนักอยู่เด้
อืมคุณแม่ก็เรียกว่าหวยตัวนี้เป็นหวยลองร้อยมา
ล่องลอยจิตล่องลอย
285 เนี่ย ครับโอ
คือเป็นอย่างว่าที่เฮา
้
ล่องไปแม่นบ่
อ่า
ครับ
ล่องแล้วเฮาบ่มีไผรู้กับเฮานะ
อ
เอาบอกตรงๆเลย
ื ม
ครับ
ปู่ตาทิพย์เพิ่นสิล่องไปแม่นบ่
อืมครับผม
อ่า
ล่องแล้วเพิ่นสิไปเบิ่งในกองสลาก
โอ
โอ้้
เพิ่นสิไปเบิ่งยามกลางคืน ยามเว้นเพิ่นบ่ไปดอกมันฮ้อน
ครับ
ยามกลาง
อืม
ผม
คืนเพิ่นสินั่งนิ่งบ่มีหยังกวนเพิ่น
ครับ
ครับ
นั่งเบิดคืนก็ได้แต่ว่าเพิ่นสิล่องลอยไปเบิ่ง้
อืม โอ ครับ
ว่าเบิ่งกันนะว่ามันสิออกตัวใด
อืม
เฮาก็ไปส่องเบิ่งในตู้เขาเนาะ
ครับผม
อื
เอาไปส่องเบิ่งโอ้
ม
ขอให้ถูกแน่เด้อให้ลูกหลานชาวไทยเพิ่นมีกินมีใช้แน่
อืม ครับผม
บ่แม่นว่าเฮาสิมาน่าจะมือดอกปันกันเนาะ
อืม อืมครับผม
ครับอืม
ปันกันสร้างปันกันเฮ็ดบุญ
อ่
ครับ
ช่วย
า
อืม
ชีวิตเขา
ครับผม
คือเป็นหยัง
อ่า
อืม
วิญญาณล่องลอยหนึ่ง
ครับ
ครับ
สองพ่อแม่เฮา
อืม
อื
เฮาต้องเฮ็ดให้แม่นบ่
ม
บ่แม่นว่าเฮา
อ่าพี่น้อง
กินซื่อๆเด้
ครับ
พระยะถาให้แล้ว
อืม
เพิ่นก็มากินเฮาก็รวยเด้บัดเนี่ย
อ่า
ครับผม
อิหยังเฮาก็
อืม
อื
บ่
ครับผม
เฮามีกินเฮาก็
ม
อืม
ดีใจเฮาก็สอนลูกเขาแม่นบ่ล่ะ
อ่า
อืม
อ่า
จังซั่นล่ะนี่ตนตัวน้อยๆล่ะบ่ว่าเกิดมารุ่นหลังหัว
ฝากตอนที่
ครับ
น้อยๆน้อยๆน่ะมันสิเฮ็ดจังได
ทุกคนครับผ
๋
ม
กันคนใหญ่บ่สอนล่ะแม่นบ่
อื
ครับผม
เฮาก็สอนตัวน้อยๆให้มันมี
ม เอาเฮงๆปังๆทุกท่านครับผม